เอาทีนี้คำว่า หญิง หญิงชายคำว่าหญิง ภาษาคน หมายถึงเพศ ที่สำหรับจะเป็นภรรยา เกี่ยวกับกามารมณ์ แต่ถ้าภาษาธรรม มันจะหมายถึงเพศที่จะเป็นแม่เป็นมารดา คำว่าหญิงหรือตัวเมียตัวผู้ตัวหญิงหรือชาย คำว่าหญิง ภาษาคนธรรมดาสามัญสำหรับจะเป็นเมีย แต่ภาษาธรรมสำหรับจะเป็นแม่ เราคิดดูดีมันมันเดินกันคนละทางหรือเปล่า ชายก็เหมือนกัน ภาษาธรรมภาษาคนโง่ๆก็สำหรับจะเป็นผัว ถ้าภาษาธรรมะก็สำหรับจะเป็นพ่อ ภาษาคนสำหรับกามารมณ์ ความหมายนี้เพื่อกามารมณ์ แต่ภาษาธรรมความหมายเพื่อการสืบพันธุ์อันบริสุทธิ์ เพื่อความสืบพันธุ์อันบริสุทธิ์ สำหรับคำว่าหญิงว่าชาย